ในช่วงตอบคำถาม FC Online วันนี้ กับสกิลที่ทำท่าเหมือนจะกลับหลัง แต่ทว่าเป็นการหลอก มันกดยังไง ลองเคาะหน้าจอ สอง ที เดี๋ยววันนี้มีคำตอบแน่นอนครับ อย่างแรกครับ นักเตะของคุณต้องมีสกิล สอง ดาวขึ้นไปครับ และทำท่า Feint Forward and Turn ให้เป็นก่อนครับสำหรับวิธีการกดในจอยนั่นก็คือเคาะอนาล็อกขวาไปข้างหลังของนักเตะ สอง ทีครับหันหน้าไปทางไหนให้เคาะไปข้างหลังนะครับเคาะ สอง ทีมันก็หันกลับแล้วนะครับผมส่วนคีย์บอร์ดกด shift ค้างไว้และเคาะทิศทางนะครับผมไปข้างหลังของนักเตะ สอง ทีเช่นกัน อย่างที่ สอง ให้คุณกด สอง ปุ่มนี้ครับ ยิงลูกปั่นและใช้ทักษะบุกนะครับ อันนี้ในจอยนะอ่าตั้งไว้ปุ่มไหนก็กดแบบนั้นแล้วกัน อันนี้ผมตั้งไว้แบบนี้ ส่วนในคีย์บอร์ดนะครับ กด Z และ Q นะครับผม ซึ่งผมจะเรียก สอง ปุ่มนี้ว่าปุ่ม Cancel แล้วกันนะครับผม ก็คือปุ่มยกเลิกนั่นแหละนะครับ ในระหว่างที่เราเคาะไปข้างหลัง สอง ทีมันกำลังจะพลิกตัวครับ ให้เรากด สอง ปุ่มนี้ มันก็จะทำการยกเลิกนั่นเองนะครับ ก็ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับนี่ฮะทำการยกเลิกทันทีนะครับผม คือเคาะ สอง ทีปั๊บเราก็กดเลยนะครับ มันก็จะเหมือนจะพลิกแต่ไม่พลิกนะครับผม เอาไว้หลอกคู่ต่อสู้ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น trick ที่ใช้งานได้จริงนะครับ เอาไปลองเล่นดูนะครับผม และขอแถมอีกสกิลหนึ่งแล้วกันครับ การกดควบคุม speed ทักษะนะ ปุ่มนี้ค้างไว้นะฮะ แล้วเคาะหลัง สอง ทีครับ มันก็จะเป็นอีกสกิลหนึ่งนั่นคือสกิลนี้ มันก็เท่เหมือนกันนะครับ แล้วสกิลนี้มันสามารถกด cancel ได้เช่นกันครับ ก็เหมือนเดิมครับ หลังจากกดเคาะหลัง สอง ทีครับ ก็กด สอง ปุ่มนะ ปุ่ม cancel นะครับ ใช้ทักษะบุกแล้วก็ยิงลูกปั่นค้างไว้นะครับ ไม่ใช่ค้างไว้ดิ กดตอนที่อยากจะ cancel นะครับผม ก็ตามนี้ครับ ก็เป็น สอง สกิลที่ผมมองว่ามันใช้ cancel ท่าได้นะครับ ส่วนใครมีท่าไหนเพิ่มเติมที่มัน cancel ได้ก็คอมเมนต์บอกเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี bye.